านยาแผนปัจจุบันพอทานยาไปมากเข้ามากเข้าก็อาจจะมีบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของตับอักเสบและทานยาไปถามว่าได้ผลลัพธ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับมันก็มีผลงานวิจัยออกมาคนที่ทานยาในกลุ่มสเตตินพบว่าสามารถลดคอเลสเตอรอลได้สูงสุดนะครับอยู่ในราวประมาณ55%ครับและสามารถเพิ่ม LDL ได้ประมาณไม่เกิน20%ไม่เกิน20%เท่ากับว่าแม้แต่ยาเองยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมเจอบ่อยที่คนไข้เข้ามาหาผมผมให้ยาไปทานปรากฏว่าไข้มัในเลือดลดน้อยลงน้อยมากหรือควบคุมไม่ได้เป็นเพราะว่ายาอาจจะได้ผลในระดับหนึ่งแต่พฤติกรรมของคนที่ป่วยยังบริโภค อาหารทุกอย่างตามใจปากแล้วไม่ได้ออกกําลังกายเลยมันจะลดได้ไหมครับก็ลดไม่ได้แสดงว่าเวลาทานผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปแล้วเราควรต้องให้คําปรึกษาว่าอาหารชนิดไหนไม่ควรทานควรทานให้ลดน้อยลงด้วยควรออกกําลังกายเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นอย่างนี้เราจะได้ผู้บริโภค ที่เขามีความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะไม่ใช่ให้ทานแต่มาลีนาแต่ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมสุดท้ายเป็นไงครับสุดท้ายก็อาจจะป่วยด้วยโรคอื่นๆดังนั้นมีคำแนะนำแบบนี้จะดีที่สุดครับลองไปดูนะครับว่าวันนี้มาลีนาผลิตออกมาใช้เวลายาวนานสุดยอดไหมยอดคือ <Yeah. S 1> ทำให้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วที่ทำได้นะตอนนี้ คือดีที่สุดแล้วครับช่วยลดคอเลสเตอรอลครับไตกีสลายช่วยเพิ่ม HDL ด้วยนะครับช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือดช่วยบำรุงสมองช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยบำรุงสายตาช่วยบำรุงข้อต่อใครอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงโดยเฉพาะหลอดเลือดแข็งแรงไม่ป่วยเป็นโรคหัวใจขาดเลือดและไม่ป่วยเป็นโรคสโตรกเเลอดในสมองแตกตีบตันเอามาพื้นอามาพัาาพ้ยกมือขึ้นครับดังนั้น เลือกใช้มาลีนา่าดูแลหลอดเลือดของเราในขณะเดียวกันดูแลสมองดูแลสายตาของเราด้วยเป็นผลพลอยได้ดูแลผิวพรรณของเราด้วยแต่หลอดเลือดของพวกเราทุกคนจะต้องเป็นหลอดเลือดที่แข็งแรงถ้าหลอดเลือดของเราแข็งแรงเป็นไงครับเราลดความเสี่ยงด้วยโรคหัวใจและโรคสมองขาดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่เยอะที่สุด แล้วเราทานแล้วดีเป็นไงก็งไปบอกต่อช่วยเพื่อนของเราคนที่เรารู้จักนี่แหละครับคือคุณค่าหลักของพวกเราทุกคนครับ